สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสัปดาห์นี้จะเป็นการทดสอบของ Kruwee นะครับ ซึ่งวิธีการทดสอบของ Kruwee นั้น ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่นักเรียนปฏิบัติมาส่งให้ Kruwee นะครับ ในการทดสอบของ Kruwee นะครับ แต่ละกิจกรรมครับเด็กๆสามารถปฏิบัติได้อย่างน้อย 3-5 ครั้งนะครับ แล้วให้เด็กๆเลือกเอาครั้งที่ดีที่สุดมาส่งให้ Kruwee นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล1นะครับ กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทดสอบก็คือ 1. การเดินตามแนวที่กำหนดนะครับ 2. การกระโดด2ขาขึ้นลงนะครับ 3. การวิ่งแล้วหยุดครับ และ 4. การรับลูกบอลโดยใช้ลำตัวช่วยได้นะครับ กิจกรรมที่1นะครับ การเดินตามแนวที่กำหนดนะครับ ให้เด็กๆเดินตรงไปข้างหน้าครับ เป็นระยะทางประมาณ 3-5 เมตรนะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมที่2ครับ การกระโดด2ขาขึ้นลงอยู่กับที่นะครับ ให้เด็กๆกระโดด2ขาขึ้นลงอยู่กับที่อย่างน้อย10ครั้งต่อเนื่องกันนะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมที่3ครับ การวิ่งแล้วหยุดนะครับ ให้เด็กๆวิ่งจากจุดที่1แล้วไปหยุดที่จุดที่2นะครับ ระยะห่างระหว่างจุดที่1ถึงจุดที่2ครับ ประมาณ 5-10 เมตรครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ กิจกรรมที่4ครับ การรับลูกบอลโดยใช้ลำตัวช่วยได้นะครับ ให้เด็กๆรับลูกบอลโดยสามารถใช้ลำตัวช่วยในการรับได้นะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ Kruwee หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจปฏิบัตินะครับ และสามารถทดสอบออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ